สวัสดีครับเพื่อนๆชาว KoffeeWanderlust นะครับจากหัวใจสะพายเป้ Channel ท่านก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆก่อนดูคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามหัวใจสะพายเป้ Channel นะครับและกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเราจะมาทำเมนูกาแฟกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราเคยทำเมนูนี้กันมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าวิธีการชงวิธีการ brewing นะครับจะเป็น ใช้การทำคนละแบบกันนะครับแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็คือ ColdBrew นั่นเองนะครับเพื่อนๆและวิธีนี้นะครับที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถทำกันได้ง่ายมากๆเลยนะครับที่บ้านของเรานั่นเองนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับสำหรับการทำ ColdBrew ในวันนี้ อย่างแรกเลยนะครับเราจะมีเมล็ดกาแฟนะครับที่เราทำการบดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับผมเคยแนะนำไปแล้วว่าวิธีการบด ระดับการบดเนี่ยสำคัญกับการทำเมนูกาแฟไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็ตามนะครับครั้งนี้นะครับเราจะใช้การบดแบบหยาบแต่ไม่หยาบจนเกินไปนะครับ ที่สำคัญเราจะไม่บดแบบละเอียดมากๆนะครับเพราะว่า ถ้ายิ่งเราบดละเอียดมากเกินไปนะครับมันจะเกิดเขาเรียกว่าการ over extraction อันนี้มันวิชาการนะครับแต่ว่าถ้าจริงๆก็คือมันสกัดมากเกินไปพอมันสกัดมากเกินไปแล้วเนี่ยนะครับกาแฟมันจะเข้มจนมากเกินไปซึ่งไม่ใช่ว่าดีทุกอย่างนะครับ แล้วก็เพจนะครับวันนี้ที่ผมบอกว่าเพื่อนๆสามารถทำกันง่ายๆไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมาก เราจะใช้เครื่องเพจนะครับในการทำ ColdBrew ในครั้งนี้นะครับแล้วก็น้ำอุณหภูมิปกติเลยนะครับ ในส่วนของสัดส่วนนะครับเพจตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันทำมาพอดีสำหรับ3 cup เล็กนะครับถ้าเราใช้กาแฟ20 กรัมเราก็จะเทน้ำเต็มเพจนี้พอดีเลย นะครับและเราก็จะต้องทำการแช่กาแฟ ColdBrew ของเรานะครับ12 ชั่วโมงด้วยกันในตู้เย็น เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับจับตาดูดีนะครับมันเร็วมากนะครับมันเร็วมากนะครับเปิดเพจออกมาแฟบ กาแฟเราทำการสัดส่วนเราตวงมาเรียบร้อยแล้วและบดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้กาแฟ20 กรัมนะครับเป็นกาแฟคั่วกลางนะครับกาแฟคั่วกลางนะครับ โอเค นี่เราก็ใส่อย่างนี้ไปเลยนะฮะ คือโดยข้อเขาเรียกอะไรข้อจำกัดของเพจตัวเล็กนะฮะมัน สัดส่วนของมันก็คือใส่ได้กาแฟ20 กรัมอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนถ้าใครมีเพรสตัวใหญ่ก็ ใช้สัดส่วนที่มันไม่ใช่อันนี้นะครับ นี่ฮะใส่กาแฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายมากนะครับวิธีการต่อไปนะครับเทน้ำเลยนะครับเทน้ำไปเลยฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับเพจตัวนี้นะครับ สำหรับเพจตัวนี้มันจะพอดีกับกาแฟแล้วก็น้ำที่เราใส่ในนี้พอดีเลยเราไม่ต้องไป เขาเรียกว่าไม่ต้องไปกังวลเรื่องสัดส่วนนะครับ นี่ อันนี้เราต้องให้น้ำมันโดนทุกส่วน ตรงนี้ยังไม่โดน กาแฟ ColdBrew ครั้งที่แล้วที่เราทำเราใช้กาแฟคั่วเข้มนะฮะแต่จริงก็ไม่ได้เข้มมากหรอก เป็นคั่วกลางถูก medium to dark นะครับครั้งนี้เราลองใช้กาแฟ คั่วกลางดูบ้างนะครับแล้วก็กาแฟของเราตัวนี้นะครับที่เรามาใช้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นกาแฟที่มีรสชาติออก fruity นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรสชาติตอนที่เราทำเสร็จกันว่ารสชาติของกาแฟ ColdBrew ตัวนี้นะครับจะมีรสชาติอย่างไรนี่แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปของเราก็คือปิด press นะครับ อย่าไม่ต้องกดนะ ถ้ากดนี่แบบ สมาชิกเลยฮะบอกเลยนะครับจบเลยนะฮะเสร็จแล้วพี่ตอนนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับพี่ๆช่วยดูนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยดูนะครับ <laughs> เสร็จแล้วเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นต่อแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีก12ชั่วโมงนะครับ ท่านเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับครบเวลา12ชั่วโมงแล้วนะครับที่เราทำการสกัด ColdBrew Coffee ฮ่า ตอนนี้ครับขั้นตอนง่ายมากๆเลยนะครับหลังจากนี้นะครับก็คือเราเอา press ของเรานะครับออกมาวางข้างนอกนะครับออกตู้เย็นนะครับแล้วเราก็กด 1 2จับตาดูนะครับ1 2บืด บืด ถ้าเพื่อนๆมี press นะฮะมันทำง่ายมากเลยครับสำหรับ ColdBrew เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเทใส่ในภาชนะ ถ้ามีที่ตวงได้ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ColdBrew เนี่ยถ้าเราสกัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมี2อย่างก็คือ1เรา ทานเลยซึ่งมันจะเข้มข้นมากๆสำหรับ ColdBrew นะครับ นะครับโอเคหรือ ถ้าให้ที่ดีที่สุดก็คือผสมในอัตราส่วนน้ำ1ต่อ1นะครับซึ่งผมชอบแบบหลังมากกว่านะครับอัตราส่วนน้ำ1ต่อ1นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ประมาณ250 ml นะครับเดี๋ยวเราจะผสมน้ำเข้าไปให้ได้500 ml นะครับ ตอนนี้นะครับเราใส่น้ำเปล่าเพิ่มเข้าไปจนครบอัตราส่วน1ต่อ1แล้วนั่นก็คือ500 ml นะครับเราก็หาขวดสวยๆใส่นะครับนี่ เริ่มเลยนะครับเราก็เทไปเลย สีก็จะอ่อนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเราใช้กาแฟ คั่วกลางนะครับ
สีมันแบบ นะ เหมือนชาเลยฮะ นี่นะครับ สีสวยสีสวย ขวดนี้เต็มไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือว่าเพื่อนๆสามารถทำง่ายๆเลยฮะสำหรับเครื่องเพรสนะฮะ ง่ายมากๆ ถ้าเรามีกาแฟดีๆมา1ตัวนะครับแล้วเราทานไม่ทันนะครับ เราดื่มไม่ทันนะครับ เราก็เอามาทำเป็นColdBrewนะครับ รสชาติมันก็จะแตกต่างจากกาแฟทั่วไปนะครับ นี่ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าใช้ระยะเวลาในการทำนานนิดนึงก็คือ 12 ชั่วโมงนะครับ หวังว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วจะลองทำตามดูนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับสำหรับColdBrewสกัดเย็นนะครับ โดยใช้เครื่องเพรสนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับ KoffeeWanderlust นะครับ บ๊ายบาย ลองดู